สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับก็จะมาแนะนำสินค้ากันอีกแล้วนะครับสำหรับใครที่มองหาตู้ลำโพงขนาดเล็กอยู่นะครับตัวนี้เป็นขนาด 6.5 นิ้วนะครับสำหรับใส่ดอกลำโพง 6.5 นิ้วใส่ดอกเสียงกลางก็ได้หรือจะเป็นดอกซับก็ได้ ตัวนี้ ไม้อัดหนา 18 มิลหุ้มกำมะหยี่นะครับหุ้มกำมะหยี่มาให้สวยๆแบบนี้เลยนะครับ มีแท็บต่อสายลำโพงมาให้นะครับตัวนี้นะครับเป็นแท็บต่อสายลำโพง พร้อมสกรูมาให้ พร้อมใช้งานตรงนี้เป็นท่อลมนะครับท่อลมขนาด2นิ้วด้านหลังเจาะรูมาให้นะครับสำหรับใส่แท็บนะครับใช้คัตเตอร์หรือมีดกรีดออกได้เลยนะครับตรงนี้มันจะเป็นกำมะหยี่นะครับกำมะหยี่หุ้มแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมสวยงามแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นขนาดให้นะครับตัวนี้นะครับราคาผมแจ้งราคาก่อน100ต้นๆนะครับ100ต้นๆ160 170 บาทแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับแล้วแต่โปรโมชั่นนะครับคุณผู้ชมใครที่เก็บโค้ดส่งฟรีนะครับก่อนสั่งซื้อก็จะได้ราคาถูกไปนะครับเก็บโค้ดส่งฟรีเก็บโค้ดส่วนลดนะครับหรือใครจะรอซื้อช่วงโปรโมชั่นนะครับ วันที่ 12 12 ก็ได้นะครับคุณผู้ชมตัวนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับขนาดความสูงกำลังดีเหมาะสำหรับดอก 6.5 นิ้วนะครับ 6.5 นิ้วท่อลม 2 นิ้วอันนี้มาแนะนำนะครับเผื่อใครหาอยู่นะครับเผื่อใครหาอยู่นะครับคุณผู้ชม นี่ครับราคาไม่แพงนะครับ100ต้นๆนะครับใส่ดอกซับก็ได้ดอกเสียงกลางก็ได้นะครับหรือใครจะใส่ดอกแกนรวมอะไรก็แล้วแต่นะครับเผื่อใครหาอยู่นะครับมาแนะนำนะครับอันนี้มาแนะนำ ขนาดกำลังดีนะครับขนาดกำลังดี นะครับอย่าลืมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดแชร์ไปให้เพื่อนๆนะครับขอคนละ1ไลค์นะครับ เดี๋ยวถ้าใส่ดอกลำโพงแล้วนะครับอันนี้ผมจะใส่เป็นดอกซับนะครับเดี๋ยวผมจะใส่เป็นดอกซับนะครับสำหรับตู้นี้นะครับเดี๋ยวถ้าผมใส่ดอกแล้วเดี๋ยวผมจะให้ฟังเสียงนะครับท้ายคลิปแล้วกันนะครับให้ฟังเสียงเป็นท้ายคลิปแล้วกันนะครับคุณผู้ชมนะครับยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับจะมาทำอะไรจะมารีวิวจะมาแนะนำอะไรนะครับกดติดตามไว้ได้เลยเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับไปฟังเสียงกันนะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ